สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชอ๋องเซียนเต็ง วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันเสาร์ที่ 30 มีนาคม โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด 3 คู่ คู่แรกจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกพบดอร์ทมุนด์ คู่ที่ 2 จะเป็นแอสตันวิลล่าพบวูฟแฮมตัน และคู่สุดท้ายจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดพบแมนยู ก่อนที่จะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบวกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @ong98 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบดอร์ทมุนด์ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า บาเยิร์นมิวนิกแข่ง 26 นัดชนะ 19 เสมอ 3 แพ้ 4 อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์แข่ง 26 นัดชนะ 14 เสมอ 8 แพ้ 4 อยู่อันดับที่ 4 ของตาราง บอลคู่นี้สนุกแน่นอน ทางฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกเห็นได้ชัดว่า พอได้ผู้เล่นหลักทยอยหายเจ็บกลับมา บวกกับทุกเกมต่อจากนี้ไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องเอาชนะสถานเดียว จึงส่งผลให้บาเยิร์นมิวนิกระเบิดฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่อง เกมนี้ผมมองว่าบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านไล่ตบดอร์ทมุนด์ได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกที่เป็นฝ่ายชนะ 9 เสมอ 1 ใน 10 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 8 เสมอ 1 ต่ำ 1 ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากบาเยิร์นมิวนิกแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 เสมอ 1 ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งแพ้ 4 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 3 และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากบาเยิร์นมิวนิกจะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์ก็จะมาในแผน 4-2-3-1 จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกมีผู้เล่นบาดเจ็บ 10 คน ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์มีผู้เล่นบาดเจ็บ 3 คน ติดโทษแบน 1 คน ผลสกอร์ที่คาดบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะ 4-2 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างแอสตันวิลล่าพบวูฟแฮมตัน ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า แอสตันวิลล่าแข่ง 29 นัดชนะ 17 เสมอ 5 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทางด้านวูฟแฮมตันแข่ง 28 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 11 อยู่อันดับที่ 9 ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้กันอย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าที่เป็นฝ่ายชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 ใน 10 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 6 ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากแอสตันวิลล่าแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านวูฟแฮมตันแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 1 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 เสมอ 1 ต่ำ 1 ส่วนทางด้านวูฟแฮมป์ตันแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 3 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 3 และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้ง 2 ทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากแอสตันวิลล่าจะมาในแผน 4-4-2 ส่วนทางด้านวูฟแฮมป์ตันจะมาในแผน 3-4-2-1 จากสถิติผลการแข่งขัน 10 นัดหลังสุดเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้ง 2 ทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านแอสตันวิลล่ามีผู้เล่นบาดเจ็บ 5 คน ติดโทษแบน 1 คน ส่วนทางด้านวูฟแฮมป์ตันมีผู้เล่นบาดเจ็บ 5 คน ผลสกอร์ที่คาดแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะ 3-1 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบแมนยู ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันก่อนดีกว่า เบรนท์ฟอร์ดแข่ง 29 นัดชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 17 อยู่อันดับที่ 15 ของตาราง ส่วนทางด้านแมนยูแข่ง 28 นัดชนะ 15 เสมอ 2 แพ้ 11 อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง ทีมเยือนแมนยูมีช่วงเวลาที่กระท่อนกระแท่นน่าจะเจอจุดเปลี่ยนก่อนที่จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายของซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในรายการ FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งน่าจะเพิ่มความมั่นใจให้มากโขเลยทีเดียว เกมนี้ผมมองไปทางทีมเยือนแมนยูจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นฝ่ายชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 ใน 6 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 5 ต่ำ 1 ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเบรนท์ฟอร์ดแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ส่วนทางด้านแมนยูแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านเบรนท์ฟอร์ดแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านแมนยูแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 3 ต่ำ 1 และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเบรนท์ฟอร์ดจะมาในแผน 3-5-2 ส่วนทางด้านแมนยูจะมาในแผน 4-2-3-1 จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งทีมเยือนแมนยูที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าแมนยูจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดมีผู้เล่นบาดเจ็บ 8 คนติดโทษแบน 1 คน ส่วนทางด้านแมนยูมีผู้เล่นบาดเจ็บ 8 คนติดโทษแบน 1 คน ผลสกอร์ที่คาดแมนยูบุกไปเอาชนะ 2-3 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ช add ไลน์ตามโค้ชมาได้เลย ในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย